มาช้าแต่มานะ All New Ford Ranger 2022 โฉมใหม่ คันจริงพรางตัววิ่งทดสอบแล้ว ถึงหน้าตาจะคล้ายกับ Ford F150 กระบะ full size รุ่นพี่ที่ถูกย่อส่วนลงมา และก็ตรงตามภาพหลุดจากรถ K Model ก่อนหน้านี้เป็นอย่างมาก All New Ford Ranger 2022 ที่พรางตัวเริ่มวิ่งทดสอบในรัฐมิชิแกนสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีรูปทรงและคาดว่ามีรายละเอียด เหมือนกับภาพรถ K Model ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้ แต่ถ้าหากจะแตกต่างก็คงจะไม่หนีไปจากนี้มากเท่าไหร่นัก ซึ่งท่านผู้ชมสามารถลองเทียบดูได้จากภาพล่าสุดจะเห็นได้เลยว่าสิ่งที่ผมกล่าวมาไม่เกินจริง ใครที่เป็นสาวกกระบะพันแกร่ง รายงานตัวกันทีนะครับ ดูรูปทรงจากภาพ New Ford Ranger 2022 สัมผัสได้ถึงอเมริกันสไตล์ที่มาเต็มเพราะค่อนข้างแสดงตัวชัดเจนว่าเหมือนรถต้นแบบ K Model ที่หลุดออกมาก่อนหน้านี้เป็นปีๆ ทั้งรูปทรงที่มีความ boxy มากขึ้น เน้นความเป็นสันเหลี่ยมชัด การวางพิกัดเสา A ถึงเสา C จัดการเว้นระยะในแต่ละรายละเอียดให้ดูมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ซึ่งรายละเอียดด้านหน้านั้น จะเป็นรายละเอียดของการจัดวางอุปกรณ์ต่างๆ ที่ถือว่ามีเค้าโครงมาจาก F150 และรถต้นแบบ K Model ด้วยไฟหน้ารูปทรง C shape ขนาดใหญ่ รับกับกระจังหน้าที่เป็นช่องแนวนอน ซึ่งคงจะมีการปรับรายละเอียดของการออกแบบปลีกย่อย ตอนเปิดตัวจริงอีกครั้งละครับสำหรับรายละเอียดด้านหลัง รูปทรงของไฟท้ายมีความใกล้เคียงกับ K Model ไปจนถึงรายละเอียดภายในโคม ที่ยังไงก็คงใช้เป็นเส้น LED ตามยุคสมัย ในส่วนของฝาท้ายนั้นด้านบนจะเห็นว่าเป็นตำแหน่งของที่เปิดฝากระบะ ส่วนถัดลงมาตรงกลางคาดว่าจะเป็นจุดที่ติดตั้งกล้องถอย พร้อมกับโลโก้ Ford นอกจากนี้คาดว่าขุมพลังยังอาจจะเหมือนเดิมสำหรับตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดในส่วนของขุมพลังของ Ford Ranger โฉมใหม่ เป็นทางการออกมาให้ดูนะครับ เพราะแม้แต่สื่อเจ้าใหญ่ฝั่งสหรัฐอเมริกาอย่าง Carscoop ยังเชื่อว่าจะมีเครื่องยนต์เบนซิน EcoBoost แบบ 4 สูบ ขนาด 2.3 ลิตร 270 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร ซึ่งประจำการอยู่ใน Ford Ranger โฉมปัจจุบันให้ใช้ต่อ ในส่วนของประเทศไทยของเรานั้น ยังคงยึดโยงกับเครื่องยนต์ดีเซล common rail เทอร์โบที่มีความจุ 2.0 ลิตร ซึ่งอาจจะออกมาเป็นตัวเลือกแบบเป็นเทอร์โบเดี่ยวและเทอร์โบคู่ นอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์ 2.3 ลิตรเทอร์โบ เพราะค่าใช้จ่ายทางด้านพลังงานต่ำกว่า จะมีการปรับเปลี่ยนอย่างไรคงต้องติดตามกันต่อไปเรื่อยๆ หลังจากนี้นั่นเอง แต่ถ้าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นเพียงแค่การปรับปรุงก็คงไม่แย่ เพราะอย่างน้อย เครื่องยนต์ชุดนี้น่าจะมีความเสถียรมากยิ่งขึ้น ปัญหาจุกจิกก็น่าจะน้อยลงก็ได้ครับ New Ford Ranger โฉมนี้นั้น น่าจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี 2021 ถึงต้นปี 2022 ในส่วนของการเปิดตัวนั้น Ford Ranger โฉมใหม่ ยังไม่มีการ confirm แต่อย่างใด แต่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะค่อยๆ ชัดเจนขึ้น อาจจะเป็นช่วงปลายปี 2021 หรืออย่างช้าสุดไม่น่าจะเกินต้นปี 2022 นั่นเอง แล้วท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ All New Ford Ranger 2022 ถ้าหากมาเป็นทรงบึกบึนสไตล์อเมริกันแบบนี้ จะถูกใจหรือเปล่า คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปของเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ชอบรถของเราด้วยนะครับ หากใครต้องการซื้อขายรถยนต์ ขอเชิญชวนและแนะนำนะครับ เว็บchobrod.com ของเรา มีรถให้เลือกเยอะใช้งานง่าย สวัสดีครับ